Right place, right time. He just cannot stop scoring at the moment. Kulusevski.
สวัสดีครับ ผมสุวิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม ซึ่งโปรแกรมฟุตบอลยังคึกคักน่าติดตามต่อเนื่องปรับโหมดมาเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปวันนี้นะครับไปกันที่รวมทั้งหมด สี่ คู่เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีก สาม คู่และซาอุดิโปรลีกอีก หนึ่ง คู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ฝากติดตามช่องเตะจุดโทษและราย แอท เอ็ม สี่ สาม สาม เอาไว้ด้วยนะครับ
คือเวลาจะเชียร์บอลที่ดูเป็นรองอ่ะ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ ไลน์ แอท เอ็ม สี่ สาม สาม
สวัสดีครับ สาม คู่แรกไปกันที่ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบลีกเฟสเริ่มกันที่เกมระหว่างบราก้าทีมโปรตุเกสพบฟอเรสต์ทีมอังกฤษ เทียบเกรดบอลศักยภาพอาจจะสูสีไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ประสบการณ์เกมยุโรปบราก้ามีมากกว่านะครับและยิ่งถ้าเล่นในบ้านพวกเขามักจะทำได้ดีนะครับในแง่ของสภาพทีมขาดโรดิโก ราซาร่าที่ติดโทษแบนแต่ที่เหลือพร้อมรบแบบจัดเต็มเกมรุกหวังผลได้วันนี้เจอกับทางฟอเรสซึ่งดีขึ้นมาชัดเจนนะครับในยุคของกุนซือชอนไดแต่ปัญหาก็คือประสบการณ์เกมยุโรปนอกบ้านพวกเขาไม่ค่อยนิ่งนะครับและลึกๆผมมองนะครับว่าการจัดทัพน่าจะปรับพอสมควรนะครับเนื่องจากสมาธิหลักยังอยู่ที่ในลีกต้องการหนีตกชั้นมากกว่าเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบผมแนะเชียร์ทางบราก้านะครับเชื่อว่าในบ้านแบบนี้ประสบการณ์มากกว่าเน้นมากกว่าจะไม่แพ้และมีโอกาสถึงขั้นเบียดเอาชนะได้ถือห่างเชียร์บราก้านะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่างบรานทีมนอร์เวย์พบมิดทิลแลนด์ทีมเดนมาร์กคู่นี้เป็นดาร์บี้สแกนดิเนเวียนะครับโดยบานชื่อชั้นประสบการณ์เกมยุโรปเป็นรองนะครับแต่อย่างที่เราเห็นกันดีนะครับว่าบานฤดูกาลนี้เป็นมามืดฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมนะครับและเวทียุโรปชนะโจทย์เกินกว่า แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีลุ้นเข้ารอบ เพราะฉะนั้นเล่นในบ้านเชื่อว่าใส่เต็มที่เกมรุกหวังผลได้เจอกับทางมิดทิลแลนด์นะครับซึ่งชื่อชั้นประสบการณ์มากกว่าก็จริงนะครับแต่สถานการณ์ตอนนี้พวกเขาโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมมองนะครับว่าเกมแบบนี้น่าจะไม่โหมและบุมบามบุกแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เชื่อว่าทันกันเป็นบอลสามหน้ากับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ทีมเยือนบุกข่มบางๆเชียร์สองหน้าของทางบานะครับเชื่อว่ายังน่าตามเชียร์ต่อเนื่องมีโอกาสจะยื้อเอาหนึ่งหรืออาจจะเป็นสามแต้มได้เชียร์บรานะครับในคู่นี้ คู่ที่สามเราไปกันที่การเจอกันระหว่างมัลโม่ทีมสวีเดนพบเซอร์เวน่า ซเวซด้าหรือเรดสตาร์เบลเกรดของเซอร์เบีย มัลโม่ประสบการณ์ยุโรปเป็นรองนะครับและโอกาสเข้ารอบถือว่าน้อยมากแต่ผมมองนะครับว่าอย่างน้อยเวทียุโรปเล่นในบ้านพวกเขายังเต็มที่เพื่อแฟนบอลและรางวัลตอบแทนในแต่ละนัดวันนี้เจอกับทางเซอร์เวน่านะครับซึ่งมีลุ้นเข้ารอบแต่ปัญหาก็คือทีมดังของเซอร์เบียเวลาเล่นเกมนอกบ้านยุโรปพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้โจทย์บังคับชนะของทีมเยือนผมขอเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่ามัลโม่ในบ้านแก่งเล่นแบบกดดันน้อยกว่าจะสามารถยันเอาหนึ่งแต้มได้ตามเป้าหมายเชียร์มัลโม่นะครับและปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอลซาอุดิโปรลีกนะครับเป็นเกมระหว่างอัล ทาวอนพบอัล ฮาเซม อัล ทาวอนมาดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตอนนี้รั้งอันดับสามแม้พวกเขาจะมีฟอร์มหลุดไปบ้างแต่นั่นคือการเจอคู่แข่งที่ยากกว่าวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเชื่อว่าน่าจะทำได้ดีขึ้นแนวรุกมีโรเคมาติเนสเป็นทีเด็ดรับมือกับทางอัล ฮาเซมนะครับซึ่งภาพรวมเป็นรองเยอะฟอร์มการเล่นก็ไม่นิ่งนอกรังก็แย่เกมรับก็ไม่น่าไว้ใจนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้หากเจ้าถิ่นไม่ใช้โอกาสเปลืองกันเองนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วน่าจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการกลับมาเอาชนะเก็บสามแต้มได้เชียร์อัล ทาวอนนะครับวันนี้ครับสี่คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่แนะนำประจำ วัน พฤหัสบดีนี้นะครับเชียร์บราก้า เชียร์บราน เชียร์มัลโม่และปิดท้ายเชียร์อัล ทาวอนทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ